สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะไปบักอย่างเร็วเนาะพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มีซื้อเนาะงวดที่แล้วเข้า11เนาะจ้างวดนี้65 66 75และ76มื้อนี้ตำลาวยายไพบ่ลงให้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ายังบ่ทันว่างลงอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เด่นหลักหน่วยหลักหน่วยมาได้บนล่างแนวทางของคนไทยหัวใจสิงห์เนาะพี่น้อง งวดที่แล้วเข้าหามาบนเนาะจ้างวดนี้024มาตัวใดตัวหนึ่ง13พฤษภาตำลาววันนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของตะวันทอแสงเนาะ เพิ่นน่าจะเด่น6กับ9เนาะมี60 67 95 97 98 17 69กับ64แถมเด้อว่าซั่นระวังเบิ้ลแน่ล่ะมื้อนี้ว่าซั่นมันก็สิยังเบิ้ลอยู่ติพี่น้องลองเอา730ไปซื้อจวดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อีหลีต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของเอ็ดวันชัยเด่น3กับ6มื้อนี้ยายไพบ่ได้ทำตำลาวสูตรของยายไพให้เนาะถ้าหลุดแล้วไม่อยากทำเลยอีกวันจันทร์วันพุธค่อยทำเนาะพี่น้องมื้อนี้งดไว้ก่อนเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า30 36 37 61 64 67 87 630และ637แนวทางตำลาวแอดวันชัยมื้อนี้เนาะสำหรับแนวทางวิ่งไอตูนมาเนาะมาแต่เลขดับดับ9บนดับ3ล่างว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มแอดนำค้างเนาะ แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะเจาะไปที่8 08กับ58เนาะ8508ว่าสั่นพี่น้องสำหรับแนวทางแอดนำค้างเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสอบ แนวทางเสือสั่งฟ้านะคะเพิ่นบอกว่า95 65 69 75 965และ975เน้นเม็ดเดียวแขนแขน65พะนะพี่น้องสำหรับแนวทางสั่งฟาดเสือสั่งฟ้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้านมสุพรรณพี่น้องมาแล้วนมสุพรรณเนาะค่ะเด่น4กับ5 47 48 57 58 457และ657เม็ดเดียวน่าจะ57ได้พี่น้องเพราะว่า3ตัวเพิ่นเน้น57เนาะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเก่าเงินเก่าทองนะคะเด่นหากับ6ฟาด6เน้น62 26ล่อง63 36ชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางเสือสั่งฟ้าวัชานเก่าเงินเก่าทองค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอตามเพื่อนได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางห่างหายไปโดนพี่น้องสำหรับแนวทางของ ซุปเปอร์แมนนะคะพี่น้องค่ะเอาชุดเต็มแคปหน้าจอ 0 6 7 2 1 6 7 2 1 7 7 ชุดเต็มแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะ ขอโทษขอความทั้งเพจเนาะพี่น้องเพิ่นไปเบิ่งทั้งเพจหลายพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า FC ทั้งเพจเพิ่นก็หลายนะจ้าพี่น้องแต่ว่ายายไพก็ลงทางนี่ล่ะก่อนเนาะมาเบิ่งน่ะแอดแวนเนาะแอดแวนบอกว่ามื้อนี้ฟาด5 50จัดไป59 57 53 51 350แอดแวนเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางแอดบักแอดหมาหน่อยเนาะ งวดที่แล้วหลุดว่าซั่นแอดหมาหน่อยว่างวดนี้มาตามต่อเลขจังได้ออก1155ว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะมาเบิ่งงวดนี้67 68 69 78 79และ89 678 679และ689นะคะพี่น้องแอดหมาหน่อยค่อยหักเนาะ ต่อไปเลยจ้าเอาพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อ หน่วยลางคือกันเนาะพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะค่ะเมื่อกี้ดอกไม้เด้อพี่น้อง ที่ผ่านมาน่ะดอกไม้ ดอกกุมารนะพี่น้อง ถ้าเป็นจังซี่จะไม่โศกเด้พี่น้องค่ะเพราะว่า เพิ่นบ่มีใบมีหยังเพิ่นสิออกดอกขึ้นมาก่อนเลยเนาะพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินบอกว่าเด่น5กับ6 6 5 1 6 5 0 6 5 9 1 6 5 0 5 1 5 4 5 6และ59น่าจะเบิ่น00ต่อไปแล้วจ้าหนุ่มรำเอ้ยไม่ใช่หนุ่มลำซีสิพี่น้องแอดมีเนาะเด่นหาคือกันจ้าพี่น้อง51 55 58 18 158นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางละออนเหนือ งวดที่แล้วเขา11ว่าสั้นงวดนี้16 17 36และ37ละออนเหนือ4สุดเขียนต่อไปเลยจ้าละออนเหนือแต่ว่าเป็นแนวทางเทิงเด้อพี่น้อง งวดที่แล้วเข้า55ว่าสั้นพี่น้องเอ้ยงวดนี้เพิ่นบอกว่า13 15 33และ35เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เด่น1ว่าซั่นโอ้1มาแห้ง10 12 14 15 16 16 12 6 12สำหรับแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอด เซียนพยัคฆ์มหาเฮงเนาะเพิ่นบอกว่ารูด5กับ7 5 6 5 7 5 8 5 9 6 7 7 6 7 5 7 8 7 9นะคะเซียนพยัคฆ์ละวาต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางทิศท่าตะโกว่าซั่นเด่น5กับ2 5 2 5 3 5 4 5 6 2 0 2 1 2 3และ26ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างนะคะหน่อยค้อนหวันนะคะพี่น้อง3ตัวแคปหน้าจอ2ตัวมีอยู่ที่45 20 62 23และ52นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดรัชนกนะคะพี่น้องคะแอดรัชนกเราบอกว่า ข้างล่างเน้นเม็ดเดียวคือ16นะคะพี่น้องข้างบนมี18 17 97และ98นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางแอดรัชนกเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนาอ้วนนาอ้วนบอกว่าเด่น3กับ4 3 3 3 2 4 3 4 2 3 3 2 4 3 2และ3 4 2นะคะสำหรับแนวทางนาอ้วนต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบ่าวไทยย่อเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับบ่าวไทยย่อเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า6 6 6 6 6 7 6 7 6 6 7 7ว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเจาะเม็ดเดียวจัดไปแอดบอลมหาเฮง159 15 19 59แล้วก็เน้นๆก็คือ59 159ล่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มรำชีนะคะพี่น้องเอาแคปหน้าจอเลยนะจ้าเพิ่นมี3ตัวเพิ่นเนาะสำหรับแนวทางตำล่ามื้อนี้หนุ่มลำชีแคปหน้าจอ3ตัวข้างเทิงได้เลยนะคะพี่น้องคะ หลักสิบเพิ่นน่าจะมี8กับ9เนาะ นะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำน้อยนะคะแอดบักหำน้อยบอกว่ามื้อนี้ฟาดไป0ฟาด0ไปก็มี01กับ07ชุดวินอยู่ที่017นะคะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแลนให้แลน0เด้อพี่น้องนะคะพี่น้อง สำหรับแนวทางแอดบักหำน้อยนะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เล็กสมศักดิ์วสันพี่น้องคะแคปหน้าจอชุดเน้น3ตัว683 341นะจ๊ะ เพิ่นเน้น83กับ41หลุด3มาสั่นนะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้พี่น้องแนวทางเพิ่นเข้าดีเนี่ย4ตัวเนาะแคปหน้าจอมื้อนี้ฟาด6ว่าสั่น96 65 96 75 06 65 06 75ว่าสั่น แล้วก็96 75 96 65ว่าสั่นพี่น้องแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยสำหรับแนวทางสูตรอาจารย์เพิ่นชื่อว่าอีหยัง อ่านบ่ออกหรอพี่น้อง เนาะอ่านเอาเองโลดต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะตำลาวสูตรนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่เพิ่นบอกว่า12 11 62 61 82 81ศิษย์หลวงพ่อโสธรตำลาวเนาะ ต่อไปนะจ้าแอดฟินิกบอกว่าตำลาวมื้อนี้รูด9 7 9แค้นๆว่าซั่นพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ล่ะพี่น้องเบิ่งให้แล้วเนาะเพิ่นบอกว่าลาวคักๆว่าซั่นอาจารย์ท่องก่อนว่าเนาะรูด6คือกันได้พี่น้องเอาแคปหน้าจอไปเบิ่งว่ามันส้นกันกับแนวทางของอาจารย์เมืองหันบ่4ตัวนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดก่อนเนาะมีบนมีลางนะคะบนเด่น8กับ9ลางเด่น3กับ6ชุดเต็มแอดก่อนแคปหน้าจอเลยสำหรับแนวทางของแอดก่อนเนาะค่ะ อาจารย์สมัยพี่น้อง แอดสมัยเราให้มาเนาะเพิ่นบอกว่า 47 57 55 เน้น 41 51 45 541 กัน7 8 87 81 และ 71 นะคะ ผู้เฒ่าเมืองอุบลพี่น้องโดนๆมาเทื่อหนึ่งฟันหกมื้อนี้หกมาแห้งเด้อพี่น้องหกอะไรดี61หรือเปล่านะคะพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นมี65 15 61และ12เนาะพี่น้อง มากระจวดจาดเนาะค่ะ อันนี้แอดนายเนาะชุดตัดแอดนายแล้วบอกว่าเด่น2 7 2เพิ่นบอกว่าเด่น2 2 7 2 2 9 2 4 7 4และ4 9 4เพิ่นบอกว่า74 94 91 92และ72นะคะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มราชเทวีวัดใจ64 65 66 67ว่าซั่นมากระจวดเด้อหนุ่มราชเทวีบ่แม่นเบิดแล้วบ่พี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะค่ะ ลุงนินบอกว่าเด่น5กับ6ตำลาวมื้อนี้เนาะ1650ว่าซั่นเพิ่นว่า651 650 659เนาะจ้ะ16 50 51 54 59 60ถ้าเบิ่นก็00ว่าซั่นปิดท้ายเดินทางลุงนินแล้วเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพพี่ให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า